ท่านจิรายุครับเชิญท่านครับ
กับเรียนท่านประธานที่เคารพครับ กระผมจิรายุห่วงทรัพย์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครเขตสิบหกคลองสามวาพรรคเพื่อไทยในฐานะฝ่ายค้าน เสียดายผู้ที่นั่งบนบัลลังก์ท่านประธานครับ จริงๆเนี่ยน่าจะเป็นคุณอุตตมะสาวนายน จำได้แกมาบนบัลลังก์เนี่ยฮะแล้วก็มาขอเงินกู้จากรัฐสภาไป หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านบาท แต่ว่าแกไปแล้วครับ ไปพร้อมกับสี่กุมาร มาปัจจุบันนี้แม้จะผ่านมาตั้งแต่ยุคคุณสมคิดจาตุศรีพิทักษ์เอ่ยนามไม่เสียหายครับเพราะว่านั่งบนบัลลังก์ทั้งหมด จนกระทั่งมาถึงวันนี้คุณอาคม จริงๆทั้งสี่ท่านที่นั่งเนี่ยนะ ผมเข้าใจท่านนะครับ แต่ผมอยากจะพูดดังๆไปถึงทำเนียบรัฐบาลและคณะรัฐมนตรีครับว่า เรื่องอย่างนี้เนี่ยไม่ใช่เรื่องของเจ้าหน้าที่ มันเป็นเรื่องของคณะรัฐมนตรี เวลามาขอกู้เงินจากรัฐสภาเนี่ยท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั่งนั่งบนบัลลังก์เนี่ยนะ ร่ายยาวท่านประธานครับ ปีที่แล้ว ผมจำได้ผมนั่งอยู่นี่ผมก็อภิปรายเหมือนกัน บอกโอ้จะแก้ไขสถานการณ์โควิดจะใช้เงินในการชดเชย หนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่งจุดศูนย์ ล้านล้านจะแจกทางด้านสาธารณสุขไปแจกเงินพี่น้องประชาชนเยอะแยะมากมายครับ อีก เก้าแสน ห้าแสน ให้แบงก์ชาติไปช่วย เอส เอ็ม อี อีก สี่แสน ไปออกพันธบัตรช่วยให้กับ องค์กรองค์กรต่างๆ แต่ท่านประธานที่เคารพครับ ปรากฏว่ามาจนถึงวันนี้ นอกจากคณะรัฐมนตรีและรัฐบาลชุดพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ตอนแรกผมนึกว่าจะกู้เก่ง เพียงอย่างเดียวนะท่านประธานครับ แม่พระเจ้าพระคุณเอ้ยยังเก่งที่จะใช้เงินไม่เป็นอีกด้วย คือกู้มาแล้วไม่รู้จะเอาไปทำอะไรท่านประธานครับ สุดท้ายพี่น้องประชาชนฟังจิรายุตอบได้ไหมนะครับว่าหนึ่งปีที่ผ่านมาที่เขากู้ไปตั้งแต่ปีที่แล้วนะที่พูดกันอยู่เนี่ย เขาจะเอาไปกระตุ้นเศรษฐกิจ จะเอาไปชดเชยจะเอาไปแจกพี่น้องประชาชน ดูจากรายงานมูลค่า หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านบาทเจ็ดแผ่นเนี่ย ไม่ว่ากันครับเจ็ดแผ่นก็พออ่านได้ แต่เท่าที่ผมดูเนี่ยท่านประธานครับ ท่านกู้มาแล้วเนี่ยคนทั้งประเทศเป็นหนี้นะเขาไม่ได้ไปเก็บตังค์ที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาคนเดียวที่ไหนล่ะ และคำถามผมต่อไปครับจำได้ไหมครับปีที่แล้วเดี๋ยวท่านช่วยชี้แจงด้วยนะคณะที่เกี่ยวข้อง ท่านบอกว่าการกู้เงิน หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านเนี่ยกู้จริงประมาณ หนึ่งจุดศูนย์ ล้านล้านบาท ที่เหลือก็เป็นเรื่องของแบงก์ชาติ แต่ปรากฏว่าวันนี้ท่านกู้ยังไม่ครบเลยนะแต่ว่าเพดานเงินกู้ใกล้ชนเพดานแล้วใช่ไหมครับ วันนี้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับ รัฐบาลขอกู้เงินไม่ได้ก็ต่อเมื่อเพดานเต็ม หกสิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวท่านตอบให้พี่น้องประชาชนชื่นใจนะว่าณปัจจุบันนี้พอท่านกู้ไปแล้ว หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านเนี่ยนะ เดี๋ยวพอปิดสมัยประชุมอภิปรายไม่ไว้วางใจกลับเข้ามามาขอกู้อีกเนี่ยเจ๊งทั้งประเทศนะท่านประธานครับ วันนี้ท่านกู้เต็มเพดานไปแล้วเท่าไหร่ ได้ข่าวว่า ห้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เหลืออีก ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หมายความว่ากู้มาแล้วต่อไปนี้รัฐบาลจะแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนไม่ได้ครับ เพราะอะไรรู้ไหมครับท่านประธานที่เคารพครับดูจากรายละเอียดเจ็ดแผ่นที่ว่านี่นะ แผนก็ยังไม่ค่อยชัดเจนครับ มีรายงานบอกว่าสาธารณสุขจะต้องใช้ หกแสน เศรษฐกิจ สี่แสน แต่ปรากฏว่าไปช่วย เอส เอ็ม อี ก็ติดติดขัดขัดครับ ใช้วิธีแบบคนนั่งในห้องแอร์คิดนะท่านประธานครับ โอ้ยคนนั่งในห้องแอร์คิดยังไงรู้ไหมฮะคิดว่าตัวเองมีสมาร์ทโฟน ทุกคนในประเทศไทยหกสิบกว่าล้านคนเจ็ดสิบล้านคนต้องมีเหมือนท่าน ตาสีตามายายมาลุงมีป้าปุ่นลุงแมทไม่มีทุกคนท่านประธานครับ เกิดอะไรนะครับความเหลื่อมล้ำในสังคมสุดท้ายไอ้กู้เงินไป หนึ่งจุดศูนย์ ล้านล้านบาท ก็กลายเป็นตำน้ำพริกละลายแม่น้ำ ฉายาที่ผมกรุณามอบให้ท่านนายกรัฐมนตรีว่านักกู้แห่งลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยานี่ไม่ได้มาด้วยโชคช่วยนะท่านประธานครับนี่ฝีมือล้วนๆนะ วันนี้ผมจึงฝากทางผู้ชี้แจงครับจริงๆไม่ค่อยอยากจะบอกท่านหรอกครับ จริงๆมันเป็นเรื่องของคณะรัฐมนตรี รัฐมนตรีอาคมต้องมานั่งแล้วก็ฟังผู้แทนราษฎรเขาอธิบายอภิปราย ท่านจะได้เอาไปแก้ไขปรับปรุงท่านประธานที่เคารพครับผมยกตัวอย่างในรายงานของท่านเนี่ยนะฮะ ก็ปัญหาแบบเดิมๆงานที่ฝรั่งเขาเรียกว่า routine problem ก็คืองานรายวันที่ต้องแก้ปัญหาเช่นคนนั้นไปขึ้นรับเงินไม่ได้เบื้องจากติดแบ็คลิสต์โน่นนี่นั่นคือมันเป็นเรื่อง routine น่ะท่านประธานก็เป็นเรื่องรายวันที่ข้าราชการเขาแก้ไขได้ แต่รัฐบาลก็อย่างเงี้ย คนถึงได้ผูกคอตายทุกวันเมื่อเช้านี้ดูข่าวก็เพิ่งผูกคอตายแม่ค้าก๋วยเตี๋ยวท่านประธานครับเจอสถานการณ์โควิดเอาไหนล่ะท่านกู้ไปแล้ว หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านบาท สุดท้ายก็กลายเป็นเจ็ดแผ่นมูลค่าเท่าที่เราเห็นเนี่ยแหละครับ ท่านประธานที่เคารพครับ ผ่านมาแล้วก็ผ่านกันไปแต่ผมอยากถามหน่อยนะครับว่า นับจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยเงินซึ่งมันเหลืออีกน้อยนิดที่ท่านจะต้องกู้แล้วเนี่ย หมายความว่าท่านกำลังจะเข้ามาขอกู้กับรัฐสภาอีกครั้งใช่ไหมครับ ผมจะได้บอกพี่น้องประชาชนแต่ว่าคราวหน้าถ้าเกิดท่านจะมาขอขยายเพดานจาก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของหนี้สาธารณะเพิ่มเนี่ยนะครับ ท่านต้องมามากกว่าเดิมนะครับ ไม่ใช่มาออดอ้อนเหมือนท่านนายกรัฐมนตรีเมื่อปีที่แล้วเราจำเป็นท่านประธานครับนี่ฮะอยู่ในเว็บไซต์ที่เขียนนะครับเรามีความจำเป็นที่จะต้องแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจเรายอมรับว่าเราไม่เก่งเศรษฐกิจเอาแล้วมาเป็นทำไมหัวหน้าเศรษฐกิจ แต่เราจริงใจเราจะไม่แก้ไขปัญหาแบบมักง่ายและจะเป็นทางเลือกสุดท้ายในการกู้ของรัฐบาล ที่ปีที่แล้วนะท่านประธานงบปีหกสามนะ และผมถามท่านประธานครับในระหว่างนี้ท่านกำลังจัดทำแผนงบประมาณประจำปีหกห้า และในระหว่างนี้ท่านกำลังคิดกำลังจะกู้เพิ่ม ผมได้ยินข่าวมานะจิ้งจกมันทักบอกว่า กำลังเขียนแผนขอขยายเพดานเพิ่มเงินกู้หนี้สาธารณะ พี่น้องประชาชนที่เคารพครับ หนึ่งปีที่ผ่านมาพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชากู้ไปแล้ว หนึ่งจุดศูนย์ ล้านล้านบวกอีก เก้าแสนล้าน ท่านรู้สึกอย่างไรบ้างครับ โอเคแปลว่าตกลงใช่ไหมครับเศรษฐกิจดีไหมครับการวางแผนป้องกันดีไหมครับ ต่างด้าวเข้ามาเป็นยังไงครับวัคซีนเป็นยังไงครับ คนเข้าถึงการตรวจโควิดมากน้อยขนาดไหนครับหรือว่าลุ้นกันเราเองครับ การตรวจจับของตำรวจไม่มีบ่อนจริงไหมครับ บ่อนไม่ได้เป็นที่แพร่เชื้อใช่ไหมครับ ห้ามจังร้านค้าขายทั่วไปปิดสามทุ่มห้ามดื่มไปดูตามโรงแรมสิครับท่านประธานครับดวดวาย ไอ้นี่แหละครับคือปัญหาของรัฐบาลที่ไม่มีความรู้และไม่มีความจริงใจในการแก้ไขปัญหาให้กับประเทศไทย ผมจึงฝากบอกคณะนี้นะครับผ่านเสียงดังๆไปยังคณะรัฐมนตรีซึ่งท่านคงจะได้ยินเสียงของฝ่ายค้านบ้าง ท่านจะทำไปเล่นนะครับอับอายขายขี้หน้าเขานะครับต้องมาขยายเพดานเงินกู้จาก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเต็มเหนียวแล้วล่ะครับ คนที่มีเงินกู้ท่านอย่าไปคิดว่าโอ๊ยผมเครดิตดีรัฐบาลไทยเครดิตดีปะโถ ท่านกู้มากกว่านายกรัฐมนตรียี่สิบแปดคนมาแล้วแล้วเดี๋ยวท่านจะต้องขอกู้เพิ่มอีกไอ้กู้ไม่ว่าครับ แต่ใช้เงินไม่เป็นนี่สิ น่ากังวลใจมากกว่าครับเพราะฉะนั้นผมจึงฝากคณะที่มาชี้แจงเลยครับจริงๆผมก็ฝากท่านประธานไปถึงคณะรัฐมนตรีนั่นแหละว่า ท่านต้องลงมาดูรายละเอียดครับเรื่องอย่างนี้เรื่องสำคัญไม่ใช่ให้เจ้าหน้าที่มานั่งชี้แจง รับเป็นถังขยะอยู่สี่คนอย่างนี้ไม่ได้ คุณอาคมต้องมานั่งคุณอาคมต้องฟัง เนี่ยเงินเรื่องของการเกษตรอย่างเงี้ยท่านประธานครับท่านเห็นไหมเนี่ยหน้าสองเนี่ยรายละเอียดการกู้เงินกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงมนุษย์ ของท่านจุติไกรฤกษ์เมื่อกี้มาเนี่ยพมใช้ไป สองหมื่น ล้านเนี่ย เมื่อ สิบหก มิถุนายน หกสาม ทำอะไรฮะจ่ายเงินช่วยเหลือเยียวยาชดเชยให้แก่ประชาชนซึ่งได้รับผลกระทบจากโรคระบาดโควิดของกระทรวงพัฒนาสังคมรายละเอียดแจกค่าอะไรครับ ไปช่วยอะไรเขาครับ หรือเอาเงินไปแจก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 อย่างเดียวเดี๋ยวเดี๋ยวปีนี้ต้องขอกู้แจกอีกหรือเปล่า อย่างนี้ไม่ได้เลยครับมันเป็นหนี้เป็นสินของพี่น้องประชาชนครับสุดท้ายผมอยากจะฝากทางคณะผู้ชี้แจงครับ ผมไม่รู้ว่าพนักงานท่านมีถึงสามคนหรือเปล่านะฮะถ้ามีมากกว่านั้นก็ช่วยทำให้มันตัวใหญ่ๆเล่มหนาๆหน่อย แล้วก็ช่วยอธิบายรายละเอียดให้มากกว่านี้หน่อยให้สมกับสำนักงานของท่านที่ใช้เงินของประเทศหน่อย สมาชิกรัฐสภาจะได้อ่านและได้ให้คำเสนอแนะจริงๆก็ไม่ได้ไปตำหนิท่านแหละตำหนิคนที่ควบคุมนโยบายกำกับดูแลของท่านเนี่ยแหละ ฝากเรียนท่านประธานนะครับว่า ขอให้ผู้ชี้แจงได้อธิบายครับว่าวันนี้หนี้สาธารณะของประเทศไทยนั้นณปัจจุบัน ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า มกราคม หกสี่ เนี่ย เราอยู่ที่เท่าไหร่เดี๋ยวท่านตอบตอนท้ายนะครับ และแนวโน้มในอนาคตที่รัฐบาลไทยจะต้องกู้เงินเพื่อมาแก้ไขปัญหาโควิดและลอกสองด้วยประสบการณ์ที่ภาษาจีนเขาเรียกว่าเหลาเหย่คือใช้ไม่ได้เนี่ยนะฮะ ท่านยังจะทำในลักษณะเช่นนี้อีกหรือไม่ ถ้ากลับเข้ามากู้อีกผมจะขอสองชั่วโมงครึ่งอภิปรายเรื่องนี้ครับขอขอบพระคุณท่านประธานครับ